มีใครได้ไหมมีใครได้ไหม
ได้
อ่ะใครได้ให้100
หนู
อ้าว
แต่เคยดูตอนมันสอบมันต้อง
ได้ อ้าว one two three เอ้าแต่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 
ฟุก
เฮ้ยดังไม่ได้ยิน
เยี่ยเยี่ยแต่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  เยี่ยเยี่ย
เฮ้ยมีอยู่ อ๋อได้เวลากิน
เฮ้ยอยากกิน
เนี่ยงานการไม่ค่อยทำเน้นกิน
ของหนูค่ะของหญิง อยู่นี่ค่ะ
เขาส่งมาให้หญิงเหรอ
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ แต่ว่าหนูไม่ได้เอากลับ
นี่ครับผมมีของฝากครับผมของฝากครับผมของฝาก ของฝากกล่องแรกจากพี่พศอีกแล้วพี่พศส่งมาอีกแล้วครับผมมาดูกันพี่พศส่งอะไรมากินไปเลยไม่ต้องสนใจเราก็ได้
เป็น background ให้ค่ะ
เอาเลย ประชด ประชด พี่พศกับพี่ก้อยนะครับส่งของมาทุกสัปดาห์เลยช่วงนี้ มาดูกันว่ารอบนี้เป็นอะไรปกติเขาส่งของมาแล้วเขาจะแชทมาบอกว่าส่งอะไรมา เฮ้ยตกใจนี่
เฮ้ย
อันนี้สองเบงครับผม
เฮ้ยทำไมครับ
เบงเบง
เอาเกือบพี่ออก
แต่ถ้าสามเบงก็จะเป็นบิ๊กแบงไงเบงเบงเบงตึง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยคุ้นๆว่ะ
เฮ้ย
เฮ้ยเหมือนกันเลยอ่ะ
อ๋อ
มันอร่อยค่ะ
บูแล้ว
มันอร่อยอ๋อแสดงว่าสิริไปขอพี่ก้อยกับพี่พศมาเขาเลยส่งมาให้อ๋อไอที่ไปอ้อนขอเขาที่วัดจระเข้ใหญ่วันนั้นใช่ไหม โอ้โหนิสัยมาก พี่ก้อย <laughs> อ่ะเอาไปแช่ตู้เย็น
แช่ตู้เย็น
อันนี้พี่ก้อยกับพี่พศนะครับอันนี้ก็เป็น นั่นแหละครับผม อันนี้อะไรเนี่ยเคยกินกันไหมเนี่ย
เฮ้ยอะไรเยลลี่เหรอ
มา
มาร์ชเมลโล่
โล่
มาร์ชเมลโล่
คัพเค้กมาโล่
มาร์ชเมลโล่
มาเล่ามาเล่า
มาแล้ว
มาเล่า
มาแล้ว
มาล่า
ถ้ายังไม่มาจะอยู่บ้าน
เฮ้ยแต่มันมาโล่นะพี่มาโล่
มาเล่า
มันไม่ใช่
อ๋อเหมือนไอติมเลย
ชิม
อ่ะหนูรีวิวเลยลูก
มาโล่ทัช
เดี๋ยว
มาโล่ทัช
ถ้าเราจะบอกจะชิมด้วยมันก็เกรงใจเลย
เลือกด้วยโอ้เลือกด้วย อ่ะไปชิมกันทุกคนเลยแล้วกันนะ อ่ะไป มาชิมกันทุกคนเลย
ไปรีวิวดิรสชาติอะไร
เฮ้ยมันกินได้เหรอเหมือนฟองน้ำเลย
ชิมจะชิมด้วยไหนๆก็ชิมทุกคนแล้ว
มันเป็นคัพเค้กเมาโลเขาบอก
อ๋อเมา
มาร์ชเมลโล่
MALLOW เมาเหล้า
ไม่ทำ
ตอนนี้ครูหมูต้องเร่งทำเวลาหน่อยเพราะว่าข้างนอกเขามีเลี้ยงส่งนะครับมีเลี้ยงส่งคุณครูสอบบรรจุติดครับผม ไอความปวดร้าวความเศร้าทำเอาเจ็บทุย ก็ อาจจะบอกข่าวว่าคุณครูตุมตามก็สอบติดนะครับรอบนี้แสดงว่าการทำวงดนตรี ในปีต่อไปก็จะไม่มีครูตุมตามแล้ว แต่ก็จะได้ครูหมูก็จะออดิชั่นคุณครูอัตราจ้างคนใหม่มาแทน นะเพราะว่าของเราไม่ค่อยเรียกบรรจุเอกนาฏศิลป์ ถึงเรียกบรรจุก็ไม่มีใครมานะเพราะว่าขึ้นชื่อว่าโรงเรียนเราอะงานมันหนักนะครับงานมันหนักก็คือเราต้องมีวงลูกทุ่งมีนู่นนี่กิจกรรมแบบ สุดยอดอะโรงเรียนเรา นะยิ่งวงลูกทุ่งเนี่ยมันหนักนะถ้าเป็นคุณครูที่เขาจะบรรจุเขาจะไม่ค่อยมากันหรอก นะก็เลยต้องเรียกอัตราจ้างนะเรียกน้องๆอัตราจ้างมา
แกะไม่ได้
ไม่ค่อยไม่รู้รสเลยวะ เอาละ มีส่วนตัวมีส่วนตัว
ตัวมัน
เอาไม่เอาเหรอ
กินแล้ว
มึงกินแล้วเหรอ
กิน
กินแล้วนิ่งเลยเหรอ
กิน
เหมือนไม่ได้กินเลย
กินไปคำเดียวแล้วก็ทิ้งไปแล้วจับใบแดงใบดำ
มีรสแกะไม่ได้
รสชาติแปลก
ถ้ามันมาใหม่น่าจะอร่อยอยู่อันนี้มันเหนียว
ๆเหมือนเหนียว
เหนียว
โอเคขอบคุณพี่ก้อยพี่พลอยครับผม ในรังก็มีประมาณนี้นะครับไปสังหารกันต่อ ต่อไปครับผมกล่องนี้มาจากระยองนะครับจากคุณ มาจากระยองนั่นแหละแต่ว่าหมูจำชื่อไม่ได้ชื่อเขาแชทมาบอกอยู่ว่าส่งของมาให้นะครับ ทีแรกเขาว่าจะมาที่โรงเรียนเนาะมาเอามาให้ที่โรงเรียนเอง
ชื่อของ
อ๋อนี่ไง คุณขวัญชัยนะครับคุณขวัญชัยจากน้ำคอกระยองนะครับนะบอกว่าซื้อให้ลูกสาวแต่ลูกสาวไม่ค่อยได้เล่นแล้ว นะก็เลยส่งต่อให้ประถมอินดี้ครับผมเป็นเครื่องดนตรี
บาร์บี้ ตุ๊กตาบาย ที่มันหัวโล้นแล้วด้วย
อ๋อตุ๊กตาบาร์บี้ที่ ลูกสาวเล่นจนเบื่อแล้ว
ที่จะขยะ เด็กเก็บขยะ
ปิ๊งอันนี้เป็น
อ๋อเมโลดี้
เมโดเลียนครับผม
เฮ้ย
เมโลเดียน
เกือบ
อันนี้อะไรเนี่ยไม้สนุก
ไวโอลินค่ะไวโอลินไม้ไวโอลิน
เฮ้ยเอาดี
คันซอคันซอ
เฮ้ย
โอ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เอาแล้วไง
เฮ้ยไวโอลิน
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยฟังเลยฟังเลยเพราะกูจะเล่นไอ้สำนวนละ ทุกคนตั้งใจ
เฮ้ยไม่เอาไม่เป็นควาย
แต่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 เย้เย้แต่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  เย้เย้
เราเต้นตามแสดงว่าเราฟังอยู่นะตอนนั้น
ฟังเลยเป็นควาย
เฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่พวกคุณไม่ใช่ควายแล้วเพราะว่านี่ไม่ใช่ซอครับ
เป็นไวโอลิน
ครับผม อันนี้น่าจะเป็นไวโอลินนะครับหรืออูคูเลเล่แกะมาอูคูเลเล่นี่ฮาเลยนะ
อันนี้เป็น texture ไง
มีไม้มาอย่างดี แกะออกมาส่งอูคูเลเล่มา ถ้าเป็นไวโอลินนะถ้าตัวนี้เป็นไวโอลินจะเป็นไวโอลินตัวแรกที่ครูหมูเคยจับครับ
เฮ้ย
ครูเป็นครูดนตรีที่ไม่เคยจับไวโอลินมาก่อนเลยในชีวิตนี้
เฮ้ย
อันนี้เรื่องจริงไม่โม้นะครับ ไม่เคยจับเลยเพราะว่าเป็นเครื่องดนตรีที่ถ้าใครเคยจำได้สมัยนู้นน่ะครูหมูเคยเล่าว่าอยากจะซื้อไวโอลินสักเครื่องมาลองหัด
ใช่
มาลองหัดดู
เพราะว่าไม่ค่อยเป็นแผลไง
ทำไมครับ
เลยไม่ค่อยได้จับไอโอดีน
เฮ้ย ไวโอลิน เฮ้ยโอ้โหเอาไหมเฮ้ยเบตาดีน
ไวโอลินไม่เหรอ
ไม้อะไรนะกีตาร์น่ะ
กีตาร์
มันเหมือนวิโอลามาก
กีตาร์
ไม่ใช่วิโอลาจะตัวใหญ่
อ่ะเหรอ
ไวโอลินตัวเล็กสุดครับผม
ไอ้น้องมดอยู่มาเล่น
หนูว่าอะไรเนี่ยหนูว่าอะไร
กล้าเล่นกีตาร์
หนูว่าอะไร
ไม่กล้าพูดเนาะ
อ่ะหนูว่าอะไร
ไอ้ไผ่ไม่รู้เรื่องเลย
หนูว่านี่คืออะไร
ไวโอลิน
อ๋อ
แล้วคนก็มาคอมเมนต์ไม่ใช่นะคะ นี่คือไวโอลิน
ใช่เพราะว่าไวโอลิน
ไวโอลินครับนี่คือไวโอลิน
เชลโล
พินหัน
มันอะไรแบบ double bass ไง
double bass
อยากกินบ้างอ่ะ
ตกต้องปรับสาย
เชลโลอะไรแข็งสุด
มาเชลโล
อ่ะเชลโลอะไรแข็งสุด
ทำไมต้องแข็ง
อันนี้เป็นไวโอลินใหญ่กว่านี้ก็เป็นเป็นวิโอลาใหญ่กว่าวิโอลาก็เป็นเชลโล เมื่อกี้เขาพูดถึงเชลโลเชลโลอะไรแข็งสุด
เชลโล
เชลโลกัปตันอเมริกาเพราะทำจากแร่ไวเบเนียม
ไวเบเนียม
อันนี้สีไม่เป็นนะไม่เคยสีไม่เคยฝึกมาก่อน
สีแต่ข้าวครับ
เคยสีแต่ข้าว
แต่เฮ้ยนี่ไงชื่อปกคลิปไง
เนี่ยจับไม่ถูกเดี๋ยวคนด่ากูหมูกันทั่วบ้านทั่วเมืองนะ บอกว่าไม่เคยเรียนไม่เคยสีไม่เคยจับไอ้เพิ่งเคยจับนี่แหละ
เป็นหมันแน่เลย
โอเคจบ ได้
เคยดูตอนมันสอนมัน
อ้าว one two three เอ้าแต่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  เย้เย้แต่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  เย้เย้
มีอยู่
เขาบอกว่ามันต้องจับสุดไม้ป่ะเวลาเล่นอ่ะมัน
เดี๋ยวจะหัดแล้วเล่นให้ดู
มีอะไรที่คุณหมู
เดี๋ยวเนี่ยเอามีอะไรที่ครูหมูทำไม่ได้นี่ครับ
แต่ได้มาตอนแรกมีไฟอยู่
พ่อช้างซื้อมาให้ประมาณกี่ปีแล้วนะ
โอ้
3-4 ปีป่ะ
เราวง
3 ปีอย่างน้อยๆ3 ปีพ่อช้างซื้อมาให้3 ปีแล้วยังเล่นไม่ได้ คือเคยหัดอยู่นะแต่แบบ เฮ้ยทำไมมันไม่มันคือมันไม่เข้าหัว มันไม่เข้าเหมือนเราแบบ คือไม่มีเซนส์ทางด้านนี้ก็เลยไม่นั่น ไวโอลินเนี่ยก็เดี๋ยวลองดูเดี๋ยวลองดู ถ้าคุณหมูเล่นได้ เฮ้ยตัวเท่าลูกครูเลยว่ะ วันนี้พาไปเลย
เอ๊ะสำเนียงแปลกๆนะเมื่อกี้
โอเคยังไงก็ขอบพี่อะไรวะ
พี่ขวัญชัยขวัญชัย ขวัญไทย
ไปขอบคุณพี่ขวัญฤทัยทำไมเขากินอย่างเดียว งานการก็ไม่ค่อยทำกินอย่างเดียว
เขาช่วยเรา
อ่ะยังไงวันนี้ก็ขอบคุณพี่ก้อยพี่พศแล้วก็พี่ขวัญชัยจากระยองส่วนพี่ก้อยพี่พศอยู่
กรุงเทพ
ชื่อย่อของกรุงเทพคือ
กทม
ชื่อเต็มของกรุงเทพคือ
กรุงเทพมหานครนครที่เรา
มีใครได้ไหมมีใครได้ไหมอ่ะใครได้ใครได้ให้100
พี่บอกก่อนนะพี่
โอ้โหเสียตังค์อีกแล้วกูเอ้านี่ก่อน
กรุงเทพมหานครนครรัตนโกสินทร์เพทราอยุธยามหานิโรภพนพราราชธานีบุรีโลนรชนิเวศมหาสถานมวิมานราชทีสักราชยาวิษณุกรรมสิทธิ์เย้ได้แล้ว
เอาถูกนะ
ถือว่าถูกแล้วกันเพราะว่าฟังแล้วใช่ฟังแล้วเป็นคำนั้น
ให้ร้องเพลงเหรอคะ
ไม่ต้องร้องก็ได้โอเครับไปเลย100 บาท เงินทิปเงินทิป เงินทิป รับไปแล้วอ้าวออม จากคนที่ฉลาดที่สุดคนที่เก่งที่สุดในวงมาถึงคนที่
อะไร
เก่งรองลงมา
กรุงเทพมหานครอมรรัตนโกสินทร์มหินทราจุติและมหาวิทยาลัยโนพอ
ไม่หินทราอะไร มหินทรา
ไม่หินทราทิพย์
มหินทราทิพย์ค่ะ
แล้วถามทำไม
จบ
ดู
<laughs>
ถอดกระใสเหมือนกันเลยตอนออมพูดอ่ะ
โอเคนะมีใครอีกไหมมีใครอีกไหม มีใครอีกไหม challenge 100 บาท สรุป challenge นี้ซิริได้ไปคนเดียว โอเคนะครับ
ไม่เขาสละให้หลีคนเดียวไง
ใครชื่นชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้เราด้วยนะครับ เนาะ ข่าวดี ลูกคุณหมูคนที่3คลอดแล้วครับผม ชื่อน้องกันน้องกัน น้องกันน้องกัน แม่เขาบ้ากันตันถาวร แต่ว่าบ้านเราจะเกาะกอไก่อยู่ มีหลุดมาไปตัวอื่นๆอยู่ คนนึง <laughs> บ้านเราจะเกาะกอไก่ไว้นะครับก็เลยชื่อน้องกันกวีสิน
ชื่อโคตรพอ
จะให้เข้ากับนามสกุลเรานะ นามสกุลเรานาคมังสัง น้องกันกวีสินนาคมังสังโอเคไว้แค่นี้แหละเจอกันใหม่คลิปหน้าลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดี
ปีใหม่ไทย ให้บรรดาพวงทันลื่นลม เลิกยามดี ใหญ่ใหญ่ใหญ่ ใหญ่
โอ้ไม่ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้เลย
คัด พรุ่งนี้นัด 6:30 น.